ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆอยู่กับผม บุญส่งแมคโครครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการตั้งคัน โดยที่ว่ามันมีขี้เลนตัวแปรสำคัญคือมีขี้เลน ทำให้เราทำงานยาก ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคในการทำนะครับนี่ฮะเดี๋ยวหมุนเป็นแผ่นกล้องไปรอบๆก่อนเนาะ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหม <laughs> เละหมดเห็นไหม เนี่ยเละหมดคือแนวเนี้ยครับแนวเนี้ยที่เห็นเนี่ยจะต้องตั้งคันฟ้าง10 เมตรครับ ฟ้าง10 เมตรสูงประมาณ70 เซนนะฮะ ในระดับแบบนี้ เราต้องลอกดินบางๆ มาตั้งคันแต่นี้ดินถ้าขนาดแบบนี้จะตั้งคันไม่ได้อยู่แล้วจะสูง70มาตั้งไม่ได้มันไม่เป็นรูปคันแน่นอน เทคนิคที่เราจะทำก็คือเราจะต้องกั้นขอบนอกก่อนนี่ครับโดยการตักดินแข็งขึ้นมากั้นครับ เนี่ยฮะตักดินแข็งขึ้นมากั้นตักดินแข็งตรงนี้ขึ้นมาตั้ง เนี่ยฮะ ตั้งเสร็จนี่ฮะขอบดินแข็งเนี่ยครับขึ้นมาตั้งคันครับนี่ฮะทั้งหมดก็ตั้งคันตั้งแล้วเราก็แต่งขอบไปเลยครับ อันนี้การแต่งขอบเราก็ หัวเก๋งอยู่แถบซ้ายเนาะหัวเก๋งแถบซ้ายเราก็ตั้งคันถอยหลัง ให้หัวเก๋งอยู่แถบนอกนี่ครับอยู่แถบนอกเราก็จะแต่ง slope ได้นะอันนี้เป็นกี่จางเซาก็ ปีก slope มันนอนมันก็แต่งง่ายนะฮะเนี่ยแล้วเราก็ขุดดินแข็งเนี่ยครับขึ้นมาตั้งครับ ตั้งเพื่อว่า กันแรงเบ่งของดิน ที่มีความชื้นสูงครับ ไม่อย่างนั้นมันถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้มันก็จะไหลเละเทะไปหมด นะฮะเราก็เลยต้องตั้งคันมันไว้เพราะว่าตัวดินเลนเนี่ยคือตัวสร้างปัญหาให้เรา ในการทำงานเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง จัดการปัญหานี้ให้จบไปโดยการ ตั้งคันกั้นแล้วเราก็ขวาดดินเลนที่เราไม่ได้ใช้เพราะเลนเนี่ยมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วมันจะใช้ตั้งคันไม่ได้เราก็จะขวาดมัน ลงไปในหลุมซะ จากการกลบมันซะแล้วตักดินแข็งตอนนี้ด้านล่างมันมีดินแข็ง เราก็ขุดดินแข็งขึ้นมาใช้มันก็ได้ประโยชน์2ต่อนะครับเอาเลนไปไว้ทางล่างซะ เอาดินแข็งขึ้นมาตั้งคันนี่ฮะขอบนี้มันก็เป็นพื้นฐาน ปกติในการทำงานของในย่านที่ผมอยู่นี่นะมันก็คือในย่านชานเมืองเนี่ย นนท์นครปฐมอยุธยาอะไรประมาณนี้ก็จะไม่จะเป็นดินลูกรังเหมือนภูมิภาคอื่นนะก็จะเป็นดินเละๆอย่างนี้มันจะมีปัญหาเรื่องดินเละทีนี้ผมจะมาแนะนำในการทำงานว่าเราจะทำยังไงวางแผนยังไงพี่ๆเพื่อนเห็นก็จะได้เขาเรียกว่า จะได้มองภาพออกเนี่ยฮะพอเราขุดหลุมตรงนี้เสร็จเนี่ยครับพอเราขุดหลุมตรงนี้เสร็จเนี่ยขุดหลุมขึ้นมาที่เราตั้งคันเนี่ยฮะ พอเราขุดขึ้นมาตั้งคันแล้วแต่งข้างเสร็จ ตรงนี้มันเป็นหลุมเราก็จะฝาดดินเลนเนี่ยลงหลุมไปเลยนะฮะเนี่ยฮะอย่างที่เห็นเนี่ยฝาดดินเลนลงหลุมไปเลย นะฮะพอเราตั้งขอบคันเนี่ยเสร็จพอเราตั้งขอบคันนี้เสร็จใช่ไหมฮะ เราก็จะไปตั้งอีกด้านหนึ่งตรงนี้วัดไป10 เมตรเราก็ตั้งอีกด้านหนึ่งทีนี้เราก็จะตักดิน ทั้งเปียก เปียกเละมาใส่ให้มันได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยสักครึ่งหนึ่งของคันใส่สักครึ่งหนึ่งเหลือไว้ได้50-60 เซนเราก็จะลอกดินแข็งเลยครับหน้าดินแข็งแบบเนี้ยเนี่ยดินแบบเนี้ย เนี่ยดินแข็งเป็นก้อนๆเนี่ยเราก็จะลอกเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะลอกเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างแบบเนี้ย มาอีกรอบนึงแล้วมาทับหน้าไว้ก็คือกดดินเลนไว้เอาไว้ตรงกลางแล้วเอาดินแห้งไว้บนทีนี้แมคโครเราจะเดินทำงานได้พอตากแดดไปหน่อยก็จะเดินหลังคันได้ตลอดเลยรอบเลยที่เราต้องการคือต้องการ บีบให้ดินเลนอยู่ตรงกลางแล้วดินแข็งอยู่ด้านบนขอบข้างซ้ายขวา ก็จะเป็นดินแข็งหมดแล้วก็ ปิดหลังด้วย ดินแข็งเหมือนกันเป็นค่อนข้างแข็งมันมาเดี๋ยวโดนแดดก็จะแข็งคราวนี้เราก็เดินย่ำได้ถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้เราจะไปรอให้พื้นที่ตรงนี้มันแห้งเนี่ยมันใช้เวลานานนะฮะใช้เวลาผมว่าเป็นเดือนนะใช้เวลาเป็นเดือนนะตอนนี้ทางหน้างานเขาต้องการทำเลยคือต้องขยันทำไปเรื่อยๆเพราะมันรอไม่ได้เพราะ หลากหลายที่จะต้องมีวิธีทำอีกเยอะ จะต้องมีงานอีกหลายรูปแบบที่ต้องทำไงต้องใช้แมคโครทำก็เลยว่าตรงนี้รอไม่ได้เลยต้องทำก่อนเลยนะฮะก็เลยว่าก็เราใช้วิธีนี้คือตักดินแข็งขึ้นมาปั้นคัน เพื่อเราจะได้ ทำงานได้เลยฮะ ตั้งคันได้เลยอันนี้ก็เลยมาแนะนำวิธีพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมก็จะถ่ายวิดีโอเป็นช็อตๆไปพี่เพื่อนจะได้มองภาพออกนะ จะได้เขาเรียกว่า ปิ๊งไอเดียในการทำงานเห็น ที่ผมทำงานจะได้ปิ๊งไอเดีย โอเคครับเดี๋ยวไปดู คลิปต่อไป ครับ นี่ครับมาต่อกันเลยครับพี่ๆเพื่อนวันนั้นเนาะ ที่ผมทำคิ้วขอบไว้เดี๋ยวไปดูก่อน ที่ผมตั้งคันไว้เนาะ นี่ ที่ตั้งคันบล็อกเลนไว้นะ นี่ครับที่ตั้งคันไว้นะฮะนี่ครับเอาเลนฮะคูดเลนมาใส่แล้ว นี่ครับดินเลนครับนี่ครับพี่ๆเพื่อน นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ดันเลนครับคูดเลนมาใส่นี่ฮะ แนวนี้เป็นเลนทั้งหมดเลยนะตลอดแนวเลยนะ ตลอดแนวไปยันนู่นเลยเป็นเลนหมดเลย ไอ้ตรงนี้ระดับมันแค่นี้แต่อันนี้ผมทำให้สูงไว้เพราะว่าผมต้องการขุดให้ลึกเพื่อจะใส่เลนอย่างนี้เดี๋ยวผมก็ดึงกลับ ไปปู นะฮะเนี่ยเป็นเลนเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเลนเปียกๆหน่อย ผมจะทอยออกหน้ามาเดี๋ยวผมจะขุด ฝังตั้งแต่ตรงนี้หน้ารถนี่แล้วเอาดินแข็งขึ้นแล้วเอาดินด้านนู้นจะเป็นดินแข็งหลังรถจะเป็นดินแข็งโปะ นะฮะเนี่ยครับเราก็คูดเลนลงร่องก่อน ฝังไว้ข้างล่างแล้วเอาดินแข็งใส่บนเนี่ยอย่ามาดูตรงดินแข็ง เนี่ยมาดูตรงเสร็จไปแล้วจะนึกภาพออก นี่ครับตรงนี้ซื้อเสร็จแล้ว เห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้ว ข้างล่างเป็นขี้เลนครับนี่ฮะข้างล่างเป็นขี้เลนนะ ข้างล่างนี่เป็นขี้เลนข้างบนเป็นดินแห้งอันนี้เดี๋ยวตากแดดไว้แดดสองแดดเดี๋ยวเราเดินย่ำเสร็จแล้วเราก็ดึงนี้มาเดินย่ำแล้วเราก็ปรับหลังให้เรียบ เดินย่ำไล่หน้าเลยเดินอย่าให้มั่งๆหน่อยแล้วก็เดินย่ำไล่หน้า แล้วก็เกลี่ยให้มัน ใกล้เคียงกัน นี่ครับ เวลาทอยแล้วก็ทอยอย่างเงี้ยครับทอย ทอยนู่นครับทอยนู่นมาดึงไปดึงไกลๆครับดึงไกลๆทอยเข้ามาอันนี้ลายที่หนึ่งอันนี้ลายที่สองอันนี้จะเป็นดินแข็งเห็นไหม เป็นดินแข็ง ถ้ามันเปียกมาก เห็นไหมเปียกมากหัวขุดขึ้นแล้วดินเลนใส่แล้วก็เอาหน้าแปะ คือเรามีดินแห้งโปะหน้าประมาณสัก40-50 เซนนี่ก็เดินสบายแล้วครับเดี๋ยวอากาศอย่างนี้ก็เดินสบายแล้ว อย่างนี้จะเป็นดินแข็งเนาะเปียกๆแล้วเอามาก่อน เห็นไหมครับให้พี่เพื่อนเห็น อันนี้เวลา ดึงดินก็คือไอ้ตรงนี้เราดึงมา เลนคู่ เลนคู่ดึงถอยหลังมา แล้วก็ฉีกดินก็หามุม เห็นไหมผมจะดึงเฉียงเข้าหามุมไอ้ส่วนมุมนี้ดินไม่พอเดี๋ยวเราดึงตรงนู้นมา แล้วเราทยอยดึงเฉียงตรงนู้นดึงเฉียงเข้าหามุมนี้ อันนี้มุมนี้ก็เหมือนกันก็เฉียงเข้าเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเกิดดินเหลือผมจะเฉียงเข้ามุมนู้น นะฮะ เฉียงเข้ามุมนู้น วิธีการแบ่งดินนะ มันก็ต้องใช้รูปแบบนี้ครับเวลาทอยแล้วก็ทอยตั้งลำตามยาวครับ ถ้าเกิดเราไปฝังรถถ้าเกิดเราฝังรถก็ฝังได้ครับแต่ว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะลำบากในการกลับลำแล้วมันก็จะทอยช้าด้วยถ้าเกิดเราทอยขวางเนี้ยมันจะช้าถ้าเกิดเราทอยถอยหลังเนี้ยมันจะเร็ว เพราะว่าดินจะล้ำหน้าล้ำหลังไปเรื่อยเวลาขุดมันก็จะตามหลังไปเรื่อย นี่คือพื้นที่ผมขุดเนาะ นี่ฮะก็ลอกไปประมาณ25 เซนได้ครับ20 ถึง 25 เซน ประมาณนี้ครับตรงนี้จะลึกหน่อยเพราะว่าเป็นหัวสกัดเนาะ คันด้านนู้นจะใหญ่ครับมันจะคันมันจะ10 เมตร10 เมตรด้านนี้10 เมตรทั้งหมดไปถึงมุมนู่นเลยแต่ด้านนี้จะเป็น6 เมตร6 เมตรทั้งหมด6 เมตรรอบด้านนี้ก็10 เมตรครับเนี่ยด้านนี้ก็10 เมตร เนี่ยพาพี่เพื่อนมาดู เทคนิคการ ถอยดินเนาะถอยดินไปแล้วก็แยกดินแข็งดินอ่อนออกไป เอาดินอ่อนไว้ล่างดินแข็งไว้บนนี่ฮะอันนี้ดินแฉะๆนี่เดี๋ยวพอลายที่3เราก็ลอกออกไปก่อนครับลอกไปก่อนชั้นหนึ่ง ให้ถึงดินแข็งแล้วเราค่อยมาเก็บดินแข็งอีกชั้นหนึ่ง ลอกไปขุดฝังไว้ใต้ล่างแล้วเราก็เอาดินขึ้นคัน เดี๋ยวลายนี้เราจะเฉียงไปงี้ครับลายตรงนี้ ลายที่3นี่เราจะเฉียงตรงเนี้ยดินตรงเนี้ยดินมันน่าจะเหลือมาประมาณนี้ละ ดินน่าจะล้ำมาประมาณนี้ละดินล้ำมา แล้วก็ส่วนนี้ก็เฉียงเข้ามุมนู่นเลย เฉียงเข้ามุมแล้วก็ป้ายคันมุมออกมาด้วย มันก็ต้องเฉียงเข้ามุมนี้ครับ แล้วเราก็ค่อยไล่พอด้านนี้เราพับมาเราไล่เราก็เฉลี่ยงเอา เฉลี่ยดินเข้าหามุมเหมือนกันแทรกเตอร์เหมือนกันแทรกเตอร์ดันก็ดันเฉียงเข้ามุมนี้ครับแทรกเตอร์ก็จะดันเฉียงเข้ามุมนี้ เข้ามุมสองด้าน อ่านมุมก่อน ไม่ก็โคเราไม่ใช่แทรกเตอร์เราก็ต้องใช้ทอยเฉียงเอา อย่างด้านนี้มุมนี้เราก็เฉียงมุมเนี้ยไปเฉลี่ยไปหามุมนู้นแต่ว่าเราจะเฉียงกลางออกมาเราจะไปเฉลี่ยกลางเข้ามาช่วยมุม นี่ฮะเทคนิคการทอยดินนี่ก็จะเนี่ยประมาณนี้แหละครับ ก็พี่เพื่อน เห็นผมทำก็จะได้นึกภาพออกเนาะ ว่าทำยังไงถ้าเกิดเราขุดลึก เลยเราก็ถ้าเราขุดลึกวันนี้เราก็ไม่ต้องทอยไกลครับแต่ถ้าเกิดทอยไกลเนี่ยมันก็ ขุดไม่ลึกมาก เดี๋ยวเราจะทำอย่างอื่นต่ออีกก็ยังไม่แน่ใจว่า ตรงนี้จะทำเป็นรูปแบบไหนแต่ให้ตั้งคันรอบก่อน6 เมตรรอบไปยันนู่นครับแต่ด้านนี้10 เมตรครับเนี่ยด้านนี้10 เมตรแล้วก็ ด้านหลังนี่10 เมตรนี่ฮะ นี่ฮะอย่างไอ้แฉะๆเนี่ยครับเห็นป่ะแฉะๆเนี่ย มันยังไม่สามารถตั้งคันได้แต่ตอนที่ทำคลิปตอนนั้นมันเละมากเลยนะ เนี่ยแฉะแฉะเราก็ตักไปกดไว้ใต้ล่าง นะฮะ นี่แค่นี้ครับเทคนิคการทำงานครับแบ่งดินแห้งดินเปียกให้ได้แล้วเราจะทำงานง่ายครับ มีเพื่อน นี่ครับเทคนิคในการบริหารจัดการงานเนาะเนี่ยพอเราลอกดินแห้งออกมาดินเปียกมาข้างล่างก็จะแข็งนะ อันนี้เปียก อย่าเราจะขุด อย่างที่บอกขุดใส่ตรงหน้ารถนี่แต่เราต้องใส่ดินอนุออกมาก่อน ใส่ดินนุ่มมาให้เต็มมาก่อนแล้วเราขุดดินฟางนี่แล้วเอาดินเนี้ยดินแข็งโปะหน้า บางท่านถามอาจจะสงสัยเอ้ยมันจะแน่นไหมพี่มันก็แน่นครับเดี๋ยวเราย่ำข้างบนถามมันซุดไหมมันก็ต้องซุด แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำวิธีนี้เราตักปนกันมาเลยโอ้โหนี่ยากเลย ย่ำก็ย่ำไม่ได้เละตุ้มเป๊ะบังคับทิศทางไม่ได้ไปกันใหญ่เลยคราวนี้ผมว่ายากใหญ่เลย ถ้าเกิดวิธีนี้ดีที่สุดครับ เอาไว้ล่างแล้วมันแข็งนะพอหน้ามันแข็งมันก็เขาเรียกว่าเราย่ำหน้าให้ดี อย่าให้มันมีช่องโหว่อะ โอกาสทรุดมันก็ น้อยลงครับ เนี่ยครับพี่ๆเพื่อนก็ มาให้ดูวิธีการทำงานที่เป็นที่เละๆเลยเนาะ แรกๆก็เละๆอยู่แล้วตอนนี้บริหารจัดการดินเลน เอาดินเลนไว้ล่างอันนี้แข็งไว้บนฮะเพื่อจะตั้งคัน ถนนครับตรงนี้10 เมตร10 เมตร2ด้านแล้วก็6 เมตร2ด้านครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม <laughs> ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคนะครับสวัสดีครับ